ที่ไหนแล้ว
เอ
<chuckles>
อยู่ไหนกัน
ฮักสมุยครับ นี่ดูดู
สวยไหม
ดูข้างล่าง นี่ หาดสวยมาก
คนก็สวย
<chuckles> หาดสวยมาก ดูดูดู ดูครับดูทะเล โอ้ สวยไหม
ไหน
โอ้ภาพดีภาพดี ตอนกำลังแบบว่า แดดกำลังมา กี่โมงแล้วอันนี้
โมงครึ่ง
10:30บรรยากาศดีมาก ค่อนข้างจะลมโชยโชย ดูนะ ดูนะดู น้ำใสเลยครับ ใสแจ๋ว อากาศดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย